ที่บอกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย ที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ตั้งใจฟังนะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความต้องการอะไร แต่รู้อย่างเดียวว่าโลกต้องการอะไร มาตรฐานของสังคมต้องการอะไร พ่อแม่ต้องการอะไรพี่น้องต้องการอะไร แล้วเราก็ทำเราก็คิดว่าสิ่งนั้นน่ะคือความต้องการของเรา ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะว่า สิ่งนั้นไม่ใช่ความต้องการของเราเรายังค้นหาความต้องการของตัวเองไม่เจอแต่ละคนเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกัน ถ้าเจอแล้วเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตแต่นี่ไม่เจอไงก็เลยยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ใช่เจอง่ายๆนะถ้าเจอกันง่ายๆทุกคนก็สำเร็จกันไปหมดแล้ว มันต้องฝึกไง ต้องมาฟังนะฟังว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าอันนี้เป็นความต้องการของเรา ถ้าเป็นความต้องการของเราเนี่ย เราจะไม่ล้มเลิก แต่เนื่องจากเป็นความต้องการของคนอื่นเราก็ล้มเลิกเพราะว่าพอเจออุปสรรคปั๊บเราก็เลิกเลย เพราะว่าไม่ใช่ความต้องการของเราที่แท้จริง แต่เป็นความต้องการของคนอื่น ซึ่งความต้องการของคนอื่นเนี่ยพอมาเจออุปสรรคปั๊บโอ้มันดีเนาะเนี่ย ไปเรียนแพทย์เรียนวิศวะทางโลกเขาโอเคเลยอะไรเงี้ย แต่พอเราเรียนไปสักพักเราไม่ชอบแบบเราไม่ชอบอย่างนั้นนะกว่าจะมารู้ว่าตัวเองชอบอะไรชอบศิลปะชอบช่างชอบอะไรก็ว่าไป เมื่อเสียเวลา เรียนไปหลายปีเสียเวลาทั้งเงินทองมันไม่ใช่น้อยๆนะ กว่าจะมารู้ตัวว่าโอ้เราไม่ได้ชอบอย่างนี้เลยเนี่ย ไปค้นหาจนกว่าจะเจอโมทนานะที่ให้ของขวัญมาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เนี่ยขึ้นไปนิดนึง ไม่งั้นมองไม่เห็นคนที่ให้ของขวัญ <coughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะ ต้องฝึกนะ ก็ไม่ง่ายนะ ไม่รับแล้วไม่กล้ารับ ต้องบอกล่วงหน้า คือต้องฝึกต้องฝึก เราจะต้องฝึกให้รู้ว่าตัวของเราน่ะต้องการอะไร นะ ทีนี้เราก็ดูอันใหม่ๆเนี่ยเราก็ อาจจะเอาน้อยๆก็ได้เช่นว่าอยากจะได้เงินสัก 5,000 สมมติ 10,000 อะไรเงี้ย 20,000 อะไรเงี้ย ให้ตั้งถ้าเราต้องการจริงๆนะต้องดูด้วย ถ้าเราต้องการจริงๆให้เราบอกกับตัวเองอย่างนั้นว่าเราต้องการเงินเท่านั้นเท่านี้สมมตินี่ตัวอย่างให้เราทำดู แล้วถึงมันมีข้อแม้อยู่นะหลังจากที่เรา ตั้งความต้องการแล้วเนี่ยเราจะต้องมีอยู่4ข้อ โมทนานะที่ส่งหัวใจส้มมาให้ต้องมี4ข้อ ข้อที่1ต้องทำได้นะถ้าไม่งั้นจะไม่สำเร็จตามที่ต้องการ ไม่สงสัย ข้อที่1ไม่สงสัย ไม่ใช่มี จิตเล็กๆไปคิดมันจะสำเร็จ นะ 5,000 10,000 20,000 ที่เราตั้งไว้นะแต่มันต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะต้องชัดเจนนะ มันจะสำเร็จหรืออันเนี้ย ไม่มีทางสำเร็จ จำไว้ ข้อที่1ไม่สงสัย วางจิตให้ได้ไม่สงสัย โมทนาบุญนะกับโยมกมล ข้อ2ไม่ เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก เช่น โมทนานะโยมกมล เช่น สิ่งภายนอกตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะได้เงิน 5,000 10,000 20,000 ตามที่เราต้องการมันเป็นไม่ได้หรอก เราจะไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก เพราะอันนี้เป็นเรื่องของภายใน เรื่องของพลังจิตเรื่องของกำลัง พลังงานของจิตนั่นแหละ มันไม่เกี่ยวกับสิ่งภายนอก เราคาดไม่ได้เลยว่าสิ่งภายนอกที่จะมาปรากฏกับเราเนี่ยจิตจะส่งมายังไงไม่สามารถรู้ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการนี้เนี่ย กับสิ่งที่อยู่ภายนอกคนละเรื่องกันจำไว้ ข้อนี้คือข้อต่อมานะข้อที่หนึ่งคือไม่สงสัยข้อที่หนึ่งก็คือตั้งความต้องการก่อน ข้อที่สองก็คือไม่สงสัย บอกกับจิตเลยไม่สงสัยนี่การฝึกนะนี่เป็นการฝึกนะ ข้อที่สาม ไม่เกี่ยวกับสิ่งภายนอก โดยเด็ดขาด ข้อต่อมาเมื่อเราต้องการแล้วให้วาง เพื่อให้ จิตทำงาน ตามที่เราต้องการ นะลองไปทำดูนะตอนนี้ ตี 5:50 หน่อยๆแล้วนะมันเลยเวลาละอาตมาก็จะขอตัวไปบิณฑบาตก่อนนะ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา โมทนาบุญเด้อมีคนดูอยู่ 9 5 5,000 กว่า ไลค์16หัวใจ อันดี2 1,700 0.07 เดี๋ยวดูนะ โมทนานะกับโยมจันดี โยมอะไรนี่ให้ของขวัญโยมจันดีให้ของขวัญเนาะ โยมเมอ โยมอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษดิว16เข้าร่วมนะ เยอะแยะโอ้โหก็ 1,700 นะจะไปดูยังไงทันนะ ฮะ โยมเอกรักชาติโอ้โหสุดยอด ไอ้เขาเรียกว่าแอดมินของเรานี่โหทักทายโยม นะ แฟน พี่เนียนนะนี่ก็ขึ้นเป็นแฟนอันดับที่16ในแฟนคลับแล้ว ให้ของขวัญเยอะแยะเลยนะโมทนาบุญนะกับทุกท่าน อาตมาจะขอตัวไปก่อนนะ ไปบิณฑบาตแล้วยังไงพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไม่ใช่วันพระเนาะเจอกันใหม่ D2 D2 คืออะไรไม่รู้ ออกไปก่อนนะแล้วค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สงสัยแล้วก็ถามแล้วกัน